พาไปดูหอเอนปิซาในซานฟรานซิสโกสหรัฐกันค่ะ เมืองซานฟรานซิสโกสหรัฐนะคะปรากฏว่ามีหอเอนปิซาสูง ห้าสิบแปด ชั้นค่ะ ซึ่งไม่เพียงแต่ลาดเอียงอย่างที่เห็นเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอาคารยังทรุดตัวอีกด้วย ก็ทำให้ผู้คนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นตื่นตระหนกเป็นอย่างมากค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบนะคะ ยืนยันว่าไม่มีปัญหาค่ะ สามารถอยู่อาศัยได้ตามปกติ ตึกแห่งนี้นะคะมีชื่อว่า Millennium Tower ค่ะ เปิดตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นคอนโดหรูนะคะ มีกว่า สี่ร้อย ห้อง ปัจจุบันทรุดตัวลงประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เอียงกว่า ห้า เซนด้วย ผู้รับเหมาก่อสร้างก็ออกมาโทษนะคะ ว่าสาเหตุที่ตึกเอียงเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการก่อสร้างตึกข้างๆ ส่งผลกระทบให้ตึกเนี่ยเอียงตามไปด้วย ส่วนคนในวงการอสังหาก็ให้ความเห็นนะคะ ว่าเป็นเพราะผู้รับเหมาเนี่ยลดจำนวน และคุณภาพของวัสดุก่อสร้างจากที่วางแผนเอาไว้ก็มีการประหยัดงบเอาไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองค่ะ